สำได้
สุดยอด ยินดีต้อนรับนะคะ โอ้โห อะไรเซอร์ไพรส์มากๆ พวกเราไม่รู้เรื่องเลย
สวัสดีครับนะครับแฟนๆเพจลำเพลิน แฟนๆสาวน้อยแพงครับ ขอเสียงพี่น้องคนโสดได้แล้ว เป็นกำลังใจให้ครับ ไม่มีคู่ชูมือเลยครับ โง่ในสายตาเธอก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีใคร แกล้งโง่ยื้อใจ บ่ให้เจ้า ลา เหตุดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อลาแพงป่านหน่วยตาเจ้ายังนอกใจ มือเจ้า กับพ่อเข้าใจเหตุผลอยู่ลา ได้ข้าวคาดองกองสุขเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นตัวเขา มือเจ้าไปดี แม่นเจ็บสำใดกลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจไว้รุ่นบ้านแพงส่งเสียงได้แล้ว one two จบแบบเท่ๆอยากออกรันเวย์ความหักต่อ ยินดีนำน้องกับเขา มือเจ้า เอาเสาลงลม ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุข จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิหัวใจ สลาย เสียงเสียงเสียง ขอบคุณนะครับร้อยล้านกว่าวิวที่ TikTok นะครับแปดล้านวิวที่ YouTube ครับ จบแบบเท่ๆครับ มื้อนี้ขอบคุณแม่ที่อันทรงเกียรตินะครับของพี่ชายพี่สาวนะครับ เพชรลำเพลินนะครับขอบคุณอาจารย์ดนตรีนะครับผม ขอบคุณแฟนๆพี่น้องบ้านแพงพ่อลุงแม่ป้าอาน้องแดนทุกท่านทุกท่านครับ มือเจ้าสิไป กับพ่อเข้าใจเหตุผลอยู่ลา ได้ ข้าวคาดอกน้องสูงเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นตัว มือเจ้าไปดี แม้นเจ็บสำใดกลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจจบจบจบแบบเท่ๆอยากออกรันเว ความหักสอง ยินดีนำน้องกับเขา มือเจ้าเอาเสาลงลุ่ม ผูกแขน ดีใจ ให้เย็นให้สุข จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอาย หัวใจ สำได้ ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุข จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่ม หัวใจ สำได้ จบแบบเท่ๆอยากออกรันเวย์ความหักสอง ยินดีน้ำน้อง กับเขา มือเจ้าเอาเสาลงลุม ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุข จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่ม หัวใจ สำได้ เสียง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  น่ารักมากเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ
สาวใครมายืนร้องไห้ที่บขส ดูหน้างอน้องมารอใครกัน ร้องหลายบ่ได้ มันจะขาหมู ร้องหน่อยๆเอาขอบคุณขอบคุณ
ครับดีใจครับ
เอาผู้ใหญ่บ้านเด้อ มามือนี้บ่แนวอื่นแนวไก่เด้
มายังครับ
หามึงไฟหลายบ่ โอ้ยก็นึกว่ามันสิมาหาลูกหาหลานถามข้าวถามข้าวเรื่องการเรื่องงาน
ไปบอกเรื่องอื่นหยัง
ที่แท้ก็สิมาเว้าเรื่องบ้องไฟนี่บ่
คือบังไฟสามบังมันบ่มีหาง
มันคนละงานอันนี้งาน เสียบงานงานบ่แม่นงานจุดบั้งไฟ
เอามันก็เลี่ยงกันนั่นล่ะ
มืออื่นพุ่นละเป็นมือจุดอีกมือนึงบ่ล่ะ
นั่นล่ะสิหาใส่มือนะบ่ได้เฮ็ดมือนี้ดอก
เอาจังสี่ซะพอ
เอาได้ละลูก
จังว่ากัน
จังว่ากัน
ผมขอคุยกับน้องชายก่อน นะครับเมื่อนี้ขอบคุณ นะครับน้องชายหลานะครับหนุ่มโจยมวนินทร์
ครับ
นะครับหัวหน้าผู้นำทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เมื่อนี้มาด้วยหัวใจนะครับมายินดี
บ่คิดว่าสิมาเด้ครับอันนี้บ่ได้บอกกันมาก่อนแล้วก็บ่ได้แต่งกันบ่ได้เฟกกันไว้
ครับ ครับ สนุ่มโจว่ามานุ่มโจกันนอนบ่หลับแล้วมือดีเนาะ
ก็ลองเบิ่งเอาครับคิดว่าตลอดเวลาเกือบแปดเดือนที่อ้ายเดินทางออกย่างออกมาจากบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพง บ่ จริงๆแล้วบ่บ่คุยกันครับอันนี้เว้าตรงๆมื้อนี้ถือว่า
ตลอด ตลอดเวลาที่หักกันก็มีแต่เจ้าผู้เดียว อย่าเอิ้นอายว่าชู้ ย้อนอายบ่ฮู้เลยมาของเกี่ยว สื่อตรงจนเบิดทางเลี้ยว หลุดโค้งหัวใจบ่ได้อีหลี ผัวนอกสมรส บ่ได้จดทะเบียนคือเขาแต่ทำหน้าที่ในการหักเจ้า บ่เคยสองรองไห้ ซิงเกิลใหม่ล่าสุดเร็วๆนี้ครับของหนุ่มโจผัวนอกสมรสหรือผัวน้อยครับ
มือใดก็ร้องได้แค่นี้แหละพี่น้อง
เอาลองซ้ำนี่เพลงมาท่านได้ออกเนาะ
เพราะว่าเพลงบ้านออกได้ซ้ำนี้
ต่อจากจบแบบเท่ๆจะเป็นผัวน้อยครับหรือผัวนอกสมรสฝากเร็วๆนี้นะครับดีใจครับมื่อนี้มาเยี่ยมให้กำลังใจไอ้ไส้
ขอบคุณหลายๆคิดว่าสิบ่มา
ครับมื่อนี้ถือว่าเป็นความสุขของคุณแม่นะ
ห้อย ก็คิดว่า
มอบความสุขให้คุณแม่
มีเซอร์ไพรส์
ครับ
นะครับขอบคุณหัวใจ นะครับลักๆขอฝากพี่น้องเด้อจังใดอย่าว่ากันเง่าแน่หลากแน่อย่าว่ากันช่วงนี้ถือว่าเป็นการนะครับมอบความสุขกับพี่กับน้องพี่น้องบ่เคยเห็นภาพนี้ก็ได้เห็นนะครับนี่คือลูกชายคุณพ่อสงกรานต์แม่สุภาพนามวงศาซึ่งได้มีหมอลำเกิดขึ้นสองคณะ ในประเทศไทยนี่คือหมอลำเพลินนะครับ สองวงผู้บริหารนี่คือผู้บริหารสาวน้อยเพชรลำแพงผมผู้บริหารหมอลำเพชรลำเพลินซึ่งเป็นลูกไส้
ของพ่อสงกรานต์น้ำวงศา
แม่สุภาพนาวงศา
สรุปแล้วเขาเอิ้น ซิ่งตังนัง
แต่ว่า
<laughs>
ดีใจครับดีใจหลายดีใจขอบคุณพ่อแหลมขอบคุณหนุ่มโจขอบคุณทีมงานขอบคุณเถ่าแก่นะครับเสีย
เสียหลี เฮียหลี
ป่ามดนะครับพร้อมกับน้องปุ๊กลุกพระเอกจักริดพระเอกสาวน้อยเพชรแพร
ผู้บริหารรถแห่ครับปกติแล้วรถแห่สาวน้อยแพงนะครับมือบุญบังไฟเมื่อวานนี่ว่าสีสีมานามูเด้
ผู้บริหารโรงแรม ครับ
พอดีมันติดงานไหมครับขออนุญาตพี่น้องหลายๆทั้งผู้หลักผู้ใหญ่เป็นกระทู้หาอยู่ฝากมีการมีงานเอิญนะครับว่าจ้างรถแห่ล่ำเพื่อนเตยเสด็จนะครับโดยระบบเสียงชอช้างมิวสิก
เอา
นะครับฝากกันแล้วกันมีการมีงานเอิญใส่ครับ
ขอบคุณทีมงานสาวน้อยเพชรแพงสมาชิกทุกท่านเด้อสมาชิกทุกคนนะครับขอบคุณเอาขอขอเสริมครับท่านผู้นำทั้งสิบหกหมู่บ้านท่านนายอำเภอท่านปลัดหรือป่อใหญ่ครับพร้อมกับเจ้าหน้าที่สภ
ปล่อยแอดมาบ่ไปนี่
ทีมงานสุขุสุคนครับหัวหน้าส่วนราชการ
ฝากดับโบ้น้ำเด้อมานี่ยุ่มโจฝากไปถึงเงี้ยวๆถึงตำรวจกับว่ามีการมีงานแจ้งไปโลดให้แจ้งไปเลยมัน
ครับขอบคุณ
นุ่มโจไปเลยแม่แจ้งบัดสมองแล้วแม่
ครับเอาดีดีแม่นครับมื้อนี้เพิ่นก็ให้พุ่นละแปรสอดแจ้งนะครับเว้ากันแล้วเพิ่นเปลี่ยนเพิ่นใจดีแล้วนะครับขอบคุณนะครับเจ้านายทางสภ.โกสุมพิสัยเด้อท่านผู้กำกับ
เออ เออ เต้เออ